สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมพาพ่อแม่พี่น้องมาลงสวนจ้ามื้อนี้มีแดดพี่น้องเอ้ยเบิ่งดีใจหลายแสงแดดมาแล้วหลังจากที่ฝนตกเลี่ยงกันบู๊ยพี่น้องเอ้ยตกบักชนิดที่ว่าแทบจะทุกมื้อเลยแล้วก็บ่มีแสงแดดเลยมืดครึ้มอันผักข่อยพี่น้องบักเขือมันกำลังจะติดดอกนะมันบ่ได้แสงแดดมันก็ดอกร่วงดอกเฉาไปพี่น้องเอ้ยเบิ่งมื้อนี้ไคแน่เห็นบ่สภาพสวนหญ้าหลายหลายเด้อตอนนี้เพราะว่าฝนมันตกตลอดเลยมันบ่ได้มาเสียหญ้าพี่น้องมาก็เฮ็ดหยังบ่ได้เบิ่งดอกไม้ก็เริ่มจะเฉาไปแล้วพี่น้องอันดอกป๊อปปี้ก็ยังบานงามอยู่เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องแมงภูเพิ่นมาตอมเอาเกสรงามเนาะนะพุ่นแดดออกพวกแมงพวกอันดอกไม้เขาก็ดีใจเนาะโอ้ยอันตกทุกมื้ออะโลดพี่น้องเอ้ยตกก็บ่ว่าดอกก็เว้นมื้อแน่เนาะก็มีแดดให้เฮาแน่เห็นบ่ดอกไม้ข่อยเฉาไปแล้วล่ะพี่น้องแต่ก็มีเหลือให้เชยชมแน่อยู่พุ่นสภาพสวนหญ้าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบัดนั้นจังมาย่างเลาะเบิ่งนำกันจะข้าวเนาะพี่น้องเนาะข่อยสิพาหมู่เจ้ามาอันเอาถั่วอีกมื้อนี่หมู่เจ้าขี้คร้านไปขี้คร้านเก็บนำข่อยไปพี่น้องอย่าฟ้าวขี้คร้านเด้ออุ้ยเออคักหลายพี่น้องเอ้ยสภาพสวนหญ้าแน่นอึ้งตึงเลยตกคักตกแน่ตกอุบาทอุพโลมาเบิ่งถั่วนำกันบัดนี้พี่น้องถั่วก็พอเก็บข่อยก็สิพาหมู่เจ้าเก็บอีกแล้วมื้อนี้เห็นบ่ไส้กำลังพอกินเลยนะเฮ็ดตะเอาะแตะแอะอยู่ดกคักดกแน่อยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งทางนี้บัดนี้พุ่นเทิงถั่วอันหวานพันกลมเทิงถั่วหวานลันเตาหวานพันแบนพุ่นทางพี่ก็คักบ่ค่อยบ่ใช่ย่อยเด้อพี่หน่วยใหญ่ๆองตรงเอ็งเต็งอยู่ขนาดมื้อนั้นเก็บไปหลายแล้วเนาะพุ่นทางพุ่นเต็มเลยบักอื้อข่อยพี่น้องแน่นคักขนาดมื้อนั้นตัดตกแต่งใบช่วงล่างไปแป๊บเดียวคราวเดียวเพิ่นได้น้ำฝนเพิ่นก็แตกยอดแตกแขนงออกตันคือเก่าพี่น้องเพิ่นก็สิได้พาหมู่เจ้าหมุนไปเอาอีกแล้วเห็นบ่พุ่นถั่วมันห้อยเต็มอยู่พุ่นหน่วยใหญ่ขนาดหวานมาหานะพี่น้องเฮามาเก็บนำกันพุ่นห้อยเต็มอยู่หมุนออกมาก่อนพี่น้องหาหม่องบัดนี้เฮามาเก็บพันกลมก่อนเนาะพี่น้องเนาะข่อยลืมเอากระตาน้อยมามื้อนี้ใส่กระลังเห็นบ่ลุยเลยพี่น้องบัดนี้ ฮอดบ่มีคนลงสวนซ้ำ ข่อยสิอั่นฟ้าวๆเก็บ เก็บแล้วก็สิพาหมู่เจ้าอั่นเลาะเบิ่งอั่นผักแก่ข้าวถ้าถ้าคลิปมันบ่ยาวเกินไปเนาะ พี่ข้างล่างหมู่นี่ เอาไปอั่นลวกน้ำแล้วก็ลอกน้ำเย็นแล้วก็แช่ใส่ช่องฟรีซไว้กิน เวลามันบ่มีนะพี่น้อง แต่ว่าอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตเขาเจ้าก็มีขายเรื่อยๆอยู่แล้วว่า แต่ว่าเราปลูกเองมันก็แซ่บนะ รสชาติมันจะหวานกรอบกว่ากัน พู้น อันตั้งกล้องนะพี่น้อง ข่อยลองตั้งแล้วบัดนี้ขาขากล้องข่อยมันเตี้ย มันมันบ่ถึงอะนะ ภาพมันก็เลยบ่ได้ดีข่อยก็เลยถนัดแบบนี้ เอาแบบนี้ล่ะเนาะ หมู่เจ้าก็สิได้ยินเสียงตอนเด็ดนำ อย่าฟ้าวเบื่อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อดสาทนเบิ่งให้กันแหน่จ้าพู้นแหล้ว มีการบังคับหมู่เจ้าอีกบ่ได้บังคับเด้อพี่น้องขอร้อง <laughs> ป๊าดดกคักดกแน่เนาะ พู้นเบิ่งแหน่ติล่ะ ทางพี้ อันหน่วยอ่อนๆก็ยังหลายนะ ก็จะได้เก็บหลายรอบเลยล่ะ ข้อยก็สิพาหมู่เจ้าเก็บเท่าที่เก็บได้เนาะ ถ้าคลิปมันยาวเกินไปแล้วข้อยก็สิคอยเก็บของข้อยไป พี่น้องข้อยไปส่องเบิ่งอันเห็ดแล้วเด้อ มี เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมาเนาะ เพิ่นว่าไปส่องเบิ่งเห็ดแหน่เพิ่นว่าไปแล้วเด้อจ้า อันเห็ดอยู่อันทางเนเธอร์แลนด์ออกช้าพี่น้องออกช้ากว่าทางอื่น ทางอื่นเขาเจ้าเริ่มเก็บกันแล้ว ทางข่อยยังบ่ทันได้ออกเด้อจ้า ไปพากันไปกับแฟนกับหมีน้อยย่างจนเมื่อยแอ้แล้พี่น้อง <laughs> อันย่างเมื่อยแอ้แล้เลย ไปตาเปล่ากลับตาเปล่าบ่มีบ่มีจักดอกอีหลีพี่น้องเอ้ยนายหลาย อันแต่ว่าปีนี้อันข่อยสิทันหมูป่าบ่บุทุกปีบ่มีหมูป่าเด้อพี่น้องปีนี้นะ ฮอยหมูป่ามันมาดุดใบมงใบไม้นะ มุนอุ้ยปุ้ยเลยข่อยเลยถามแฟนข่อยว่า แม่นฮอยผู้ใดล่ะมาเคลียร์บ่แม่นคนมาเคลียร์เอาเห็ดไปหมดก่อนแล้วติ <laughs> แฟนข่อยละว่าบ่แม่นคนดอกหมูป่าละว่าจั่งซี้โฮ้ยมาเว้าเป็นตาย้านแท้ข่อยว่า เพิ่นก็เลยว่ามันบ่ออกมาดอกยามกลางเว็นมันจะออกมายามมื้อคืนยามบ่มีคนมันจะมาหากินเห็ด เพิ่นว่าจั่งซี้ข่อยเลยว่าเอ้า มีคู่แข่งแล้วบัดนี้พี่น้อง เบิ่งงามคักเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบัดนี้ก็สิไปเก็บทางนั้นเด้บัดนี้ เบิ่งติล่ะ อัน ลอดตาไป โอ้มันห้อยอยู่ข้างในพี่ก็หลายคักเด้อพี่น้องเด้อ กินสดสดแซ่บหลายพี่น้องเอ้ยหวานกรอบ ถ้าซื้ออยู่นำร้านเขาข่อยบ่กล้ากินสดนะข่อยย้านเขาใส่ยา ข่อยย้านเขาเร่งยาน่ะนะ บัดนี้เราปลูกเองเราก็กิน เก็บ กรอบๆจั่งซี้แล้วก็กินเลย มีอีก พู้นมันหลายคักหลาย มื้อนี้ข่อยก็สิเอาไปให้ย่าข่อยนำย่าข่อยเลาก็มักกิน บัดนี้ย้ายมาทางนี้บัดนี้พี่น้อง เบิ่งข้างในพี่อีกพี่น้องเอ้ย มันต้องหมุนไปทางนั้นเนาะ ไปนะข่อยสิพาหมู่เจ้าไปเบิ่งทางนั้นนำกันบัดนี้พี่น้อง บางเที่ยข่อยก็สิค่อยเก็บของข่อยไป บางช่วงนะเพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินนะ เดี๋ยวบัดนี้ไปเบิ่งทางนั้นพี่น้องหมุนมาเบิ่งทางนี้นำกันบัดนี้ เบิ่ง อันนี้ข่อยเก็บได้เห็นบ่นี่ แป๊บเดียว หอยหลายขนาดเลยพี่น้อง บัดนี้มาทางนี้เด้บัดนี้ ย้ายมาเอาทางนี้นำกันบัดนี้พี่น้อง ข่อยหมุนเข้ามาข้างในเลยพี่น้องเห็นบ่ พื้นที่มันบ่ค่อยมี บางเที่ยอัน แสงแดดสะท้อนใส่ก็สิสลัวสลัวก็อย่าว่าเด้อพี่น้องเด้อ พู้นต้นหนึ่งบ่แม่นน้อยๆ ใส่กะลังโยนลงไปเลย อันส่วนอยู่ข้างล่างบัดนั้นข่อยจั่งสิมาหาเก็บ ของข่อยดอกเพราะว่ามันต้องนั่งขึ้น ย่อขึ้นย่อลง ก็สิพาหมู่เจ้าเก็บ ด้านบนก่อนเนาะ มันจั่งเฮ็ดคลิปได้สบายนะพี่น้อง เบิ่งมาติล่ะ มื้อนี้ก็ใส่ถุงมือตาฮักคือเก่าเด้อ ได้ยินเสียงเด็กน้อยบ่เด็กน้อยนักเรียนอันเขาเจ้ามาเฮ็ดกิจกรรม อยู่อันสนามหญ้าใกล้ๆอันสวนผักข้อย ก็มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะได้ยินเสียง เด็กน้อย ฮ้องเจี๊ยวจ้าวเจี๊ยวจ้าว คิดพ้อสมัยแต่เราเนาะเวลาเราแล่นเล่นเราก็มีความสุข เบิ่งพี่น้องห้อยอยู่ข้างล่าง ห้อยอยู่ต่ำต่ำก็เต็มเลย เก็บมันเก็บม่วนอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย พี่ ทางนี้มันทางพันแบนเด้บัดนี้เบิ่งข้อยสิพาหมู่เจ้ามาเบิ่ง พันแบนบัดนี้ พันแบนก็หน่วยงามคือกันพี่น้องเอ้ย เบิ่ง งามเนาะ อุ้ยห้อยองตงเอ็งเต็งอยู่พี่น้องพู้น พี่ ทางพี่อีก เสียงรถไฟมา เราก็สิพาหมู่เจ้าหมุน มาเบิ่ง มีอีกบ่ เบิ่งแหน่ติล่ะ หน่วยใหญ่ๆจั่งซี้บ่แก่เด้อพี่น้อง อ่อนกรอบดีนำ โอ้ยบ่แม่นคลิปยาวคักแล้วบ่เนาะ ทีนี้หมุนมาทางนี้ เก็บจักคราวแล้วข้อยก็สิค่อยเก็บของข้อยไปเด้อพี่น้องเด้อบัดนั้น ก็จั่งค่อยมาเบิ่งตอนข้อยเก็บได้เนาะมันยาว มันห้อยหลายอยู่ นี่แม่นหมด หน่วยใหญ่ๆงามหลาย ความสุขพี่น้องเอ้ย คิดซะว่าเก็บเห็ดซะเนาะ <laughs> หุ่นข้อยจะไปใส่กระลังแล้วบัดนี้ หุ่นมันต้องหม่นเข้าไปพุ่นพี่น้องเห็นบ่ข้อยหม่นผ้ามือเจ้าเก็บเมื่อกี้นี่ ข้อยสิอั่นค่อยเก็บของข้อยไปเด้อบัดนั้นจั่งมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคลิปมันยาวคักแล้วเนาะ เพราะว่ามันต้องได้เก็บอยู่ช่วงล่างมันต้องได้นั่งได้ย่อขึ้นย่อลงอะบัดนี้พื้นที่มันบ่ค่อยสะดวกพี่น้อง น่าจะมาเบิ่งตอนที่ข้อยเก็บได้เนาะพี่น้อง เบิ่งพี่น้องนี่ก็คือที่เราเก็บได้เห็นบ่ ได้เต็มกล่องเลย เทิงพันแบนเทิงพันกลมหน่วย เบิ่ง ใส่กำลังแซ่บกำลังพอกินพี่น้องเห็นบ่ เบิ่งอันนี้ก็มีตั้งแต่หน่วยใหญ่ๆ กรอบดีพี่น้องแซ่บหวานจ้า เบิ่ง แตงโมข่อยเท้าเครือติดหน่วยแล้วเด้อติดหน่วยหลายหลายพุ่น บักเขือข่อยก็งามอยู่พี่น้อง นั่นเห็นบ่ ข่อยก็สิได้ตัดใบให้เขาแล้ว บางต้นก็ป่วยเด้อพี่น้องป่วยเพราะว่าเจออัน แมงมาทำลายคือแมงจีนูนนี่แหม มันจะมานำอันเบิ่งอันนี้กำลังจะออกดอกมันจะมานำอัน เพื่อนชาวสวนเขาเจ้าปลูกอันมันฝรั่งบัดนี้มันจะมานำมันฝรั่งอะนะ บัดนี้มันก็จะมากินใบ บักเขือข่อยมันก็จะเฮ็ดให้ป่วยเห็นบ่เฉาไปจั่งซี้นี่นี่ ใบแห้งกรอบไปเลยนะพี่น้องนี่ น่าเสียดายเนาะเฮ็ดจั่งใดบ่ได้เขาเจ้าปลูกเนาะเดี๋ยวข้อยสิพาไปเบิ่ง อาการป่วยของอันต้นบักเขือที่มันเจออันแมงกินูนเล่นงานพู้น ทางพี่ก็หญ้าเต็มเลยพี่น้องเอ้ยฝนมันตกเนาะบ่ได้มาเฮ็ด ตามธรรมดาสวนข่อยบ่เป็นจั่งซี้นะข่อยจะเฮ็ดให้เอี่ยมเลยบ่มีหญ้า เบิ่ง บักถั่วก็แห้งกรอบเพราะว่าเขาเจอตั้งแต่ฝนข่อยสิเด็ดใบแห้งออกแล้ว นั่นเพื่อนชาวสวนเขาเจ้าปลูก มันฝรั่งตรงนั้นมันอยู่ใกล้กับผักข่อย แมงอันนี้มันก็มากินเห็นบ่ เฮ็ดให้ต้นนี่เสื่อมโทรมไปเลยนี่ ตายเลยล่ะข่อยต้องมาตัดออกนี่ มันจะเป็นตัวลายๆตัวน้อยๆเบิ่งมันกินนี่มันเล่นงานมันจะมาไข่ใส่ บักเขือกำลังงามหนึ่งต้นสองต้นเบิ่ง เจอศึกหนักเลย หาหาโตมันบ่พ้อคันมีโตมันก็สิให้หมู่เจ้าเบิ่งอยู่ว่าโตมันเป็นจั่งใดเห็นบ่มันมาเล่นงาน น่าเสียดายพี่น้องเอ้ย ต้นนี้รอดบ่น้อนี่ ต้นนี้ก็เจอคือกันนะใบเริ่มกรอบเริ่มเหลืองเข้า ก็ไหนๆเราให้หมู่เจ้าเบิ่งแก่ข้าวเนาะเบิ่ง ถั่วอันนี้ก็ จับดอกหลายแล้วเด้อพี่น้องเด้อพูนแพร่ออกพูนทั่วข้างข่อยเต็มแล้วเด้อ เท้าเครือขึ้นเต็มเลยแน่นแล้วพี่น้อง คิดว่าจะจับดอกแล้วเดี๋ยวมาเบิ่ง น้ำกัน จับดอกแล้วพี่น้องนะ ใกล้จะได้เก็บแล้วนะ ติดดอกแล้วจ้า พูนงามเนาะ พูนไปสภาพอากาศก็คักหลายพี่น้องสุดยอดเลยมื้อนี่ โอ้ยตากับยายมาแล้วพุ่นเขาเจ้าอยู่ฝั่งทางพุ่น พูนสวนเขาเจ้าอยู่มุมพุ่น คลิปจะยาวนะอย่าว่าเด้อพี่น้องเด้อ โดยรวมเนาะพี่น้องสวน ตอนนี้ สภาพสวนเด้อพี่น้องเห็นบ่น่ะ คักบ่มุเจ้าว่า มีความสุขปะนะพี่น้อง ย่างลงไปจะข้าวเราก็สิลามุเจ้าคลิปมันยาวแล้วเนาะจ้าเนาะ นั่นพี่น้องข่อยพ้อแล้วแมงที่มันมาทำลาย อันต้นบักเขือข่อยนั่นเห็นบ่น่ะ นี่เป็นโตจังซี่นะพี่น้องเห็นบ่น่ะ โตลายๆน่ะ ลงไปใส่แล้วอันลายกาดขนาดเลยนะพี่น้องนี่ กินมะไข่ใส่แล้วก็เฮ็ดให้ต้นมะเขือเฮาเสื่อมโทรมไปเลย มันลงไปใส่แล้วมันบินไปใส่แล้ว มันจะมาน้ำต้นอัน มันฝรั่ง อุ้ย มาเล่นงานผักข่อยจนว่า ข่อยสิหาแนวมาฉีดแล้วแต่ว่าต้องเป็นอันยาธรรมชาติพี่น้อง อืมเสียดายหาเทียมันเล่นงานพวกนั้นนำเนาะต้นที่มันเหลือ ก็สิป่วยไปนำกันหมดก็สิเสียของเสียผักเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเฮ็ดยากกะด้อแหม อุ้ย คักอุบาทอุพโลแม่งนี่น้องเอ้ยก่อนสิเมื่อบ้านเนาะ <laughs> เบิ่งแหน่หมวกเท่คักบ่หมู่เจ้าว่าหมวกก้านบักพร้าวเด้อนี่ลูกข่อยซื้อมาให้ข่อยพู้นห่ออย่างดีพี่น้องเอ้ยย้านดำเนาะ <laughs> บ่แม่นดอกพี่น้องมันแดดส่องเนาะเฮาก็ต้องห่อเฮาก็ต้องป้องกันเดี๋ยวข่อยสิพาหมู่เจ้าเก็บลูกม่อนจักคราวเด้อพี่น้องเดี๋ยวข่อยสิให้หมู่เจ้าเบิ่งนี่เห็นบ่ ข่อยสิให้หมู่เจ้าเบิ่งแล้วข่อยสิเก็บแล้วข่อยสิกินให้หมู่เจ้าเบิ่งนำ รสชาติมันเห็นบ่ กินจั่งซี้ล่ะบ่ต้องล้างพี่น้องวิตามิน อืม หวานดีพี่น้อง มีอีกบ่หวานหวานเปรี้ยวๆพี่น้อง หาเบิ่งอีก <laughs> มีอีกอยู่พี่น้องพ้ออีกอยู่ <laughs> เดี๋ยวให้หมู่เจ้าเบิ่งนั่นเห็นบ่น่ะ เดี๋ยวข้อยสิเอาสองหน่วยออกมาแล้วข้อยสิมากิน น่ะ แบนเลยเพิ่นสุกคักหลาย อืมมันอีหยัง <laughs> บ่แม่นหนอนบ่บ่แม่นดอกพี่น้อง บ่ต้องล้างฝนตกอยู่ดอกพี่น้อง <laughs> คักบ่หมู่เจ้าว่า <laughs> นี่สิมากินถั่วให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อบัดนี้ ว่ามันกรอบส่ำใดกินอีหลีเด้อพี่น้องบ่ได้ตั๋ว นี่ อืม หวานกรอบ แก้กระหายพี่น้อง อืม อืม กรอบพี่น้อง <laughs> เบิ่งพี่น้องข้างหลังข่อย เพื่อนชาวสวนเบิ่งเขาเจ้าปลูกพู้น เห็นบ่ ต้นหอมพี่น้อง ต้นหอมแบงหอมแบงหรือหอมแดงนี่ล่ะคิดว่าแม่นหอมแบงจ้าพู้นพู้นเบิ่งพื้นที่นั่นติล่ะคักขนาดเลยงามเนาะ เอาละหั้นน่ะพ่อแม่พี่น้องก็สิเมื่อบ้านแล้วบัดนี้ <laughs> เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อคลิปนี้ก็ขอบคุณเด้อจ้าที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชม สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าถือสากันเด้อเฮ็ดอันใดลงไปก็ได้ นัวหัวม่วนนำกันเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กันและกันจ้าเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆท่านลาไปแค่นี้สวัสดีจ้าไปแล้วจ้าพี่น้องคักขนาดมื้อนี้